สว,สวัสดีและสวัสดีทานผู้ชมกันเบิร์สุขุทุคนยินดีต้อนหับเข่าสู่สองแมนไซเบาเล่าเนาะทุกคนื้นนี้เบาแมนไซก็มาอยู่ที่ศูนย์การข่าวิวมอทุกคนซึ่งว่าเป็นศูนย์การข่าหนึ่งที่ว่าตั้งอยู่ในเขตลักประมาณลักพกลักเจ็ดน,นะนี่แหละเนาะทุกคนสำหรับเส้นทางไกลสอนพม,มิหารเนาะทุกคนซึ่งว่าห่างจากตลาดเสากับิประมาณอยู่แปดเก่ากิโลนะี่แหละทุกคนื้นนี้เบาแมนไซสิพาทุกคนมา เลาะเบิงหลาะส,ส้มศูนย์การค้าแห่งนี้เนาะก็คือศูนย์การค้าวิวมอซึ่งว่าเป็นศูนย์การค้าหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นศูนย์การค้าที่ว่ามีเจ้าของเป็นนับธุรกิจชาวไทยเนาะทุกคนถือว่าศูนย์การค้าแห่งนี้กัเปิดได้ประมาณเกือบสิบปีแล้วเนาะตามจือนี่ทุกคน,ป,นป้านหกเจ็ดปีนี่แหละทุกคนเดียวหฮาสิพาท,ทุกคนยางเลาะเบิงหละาะส้มเนาะว่าสิมียังนงแล้วก็มีบรรยากาศเป็นอย่างไรเนาะในมณีทุกคนมนีก็เป็นมือวันเสาร์ เดี๋ยวเรามาเลาะเบิร์เลาะส้มด้วยกันทุกคนกับศูนย์การค้าวิวมอลล์เนาะทุกคนนี่ก็ซิเป็นทางเข้าของซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะทุกคนเดี๋ยวเรานี่อังเข้าไปเบิงเน,นาะเนาะสำหรับด้านหน้าก็จะมีรถเค้นใบเข้าไปเค้นเครืค่องทุกคนเบางนั้นเอกซิเป็นมี เป็นแบบอูโหลดเนาะหรือว่าเป็นบอนเซกรหหรือว่าเป็นกลารถหลดเนาะทุกคนเแบบนื้องก็จะมีครบเลยอยู่ในนีนน้หลังอัดสีบอหเรือหลายอันทุกคนเดี๋ยวองเขาไปเบื้องน้ำกันเนาะว่าสิเป็นยังได้ทุกคนนี่ก็เป็นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เป็นนหาอาหารทุกคนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตด,ด้านในเนาะการตกแต่งก็ถือว่าสวยงามการตกแต่งหางของเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะคางออกโทนสีด,ดำมีสไตล์แบบเรียบรู้ทุกคน ่ซนของอาหารคั่วเนาะพักสดทุกคนเป็นผักเป็นหมากไหมเนาะทุกคนถือว่าศูนย์การคาแห่งนี้ก็ได้หับความนิยมร้ายเนาะทุกคนอยู่ในนครหลวงที่ว่าสำหรับ การออกแบบหรือว่าการดีไซน์หางเนาะก็จะแตกต่างจากหลายๆหางที่ว่าอยู่ในเวียงจันท์ทุกคนแล้วก็คือข้าหูแหละทุกคนคนเราก็จะมักนิยมแบบสิ่งใดที่เป็นมาตรฐานของของไทยเนาะที่ว่าคนเรลาก็ หมักเนาะและนี่ก็คืออีกห้างหนึ่งที่แบบเป็นศูนย์การค้าของชาวไทยนะครับคนเลานะะ้าก็ถือว่านิยมร้ายแล้วก็มีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างประเทศเนาะที่ว่ามาดำรงชีวิตอยู่ในเล้านี่ก็ที่ว่าหมักจะเขามาใส่บริการในหางแห่งนี้เนาะที่ว่าศูนย์การค้าแห่งนี้ เดียวฮัสิพาทุกคนยางเหลาะเบิ่งแต่ละโซนเนาะอยู่ในูนยนการขายแห่งนี้ทุกคนทือว่าเป็นศูนย์การขายที่ว่ามีการออกแบบดีไซน์ที่ว่าสวยงามทุกคนับแปลกๆต่างๆนาะจากหลายๆบอร์ดในเวียงจันทร์เรียาเบิ่งว่าสิมีสินค้ายังไงเนาะทุกคนสินค้าส่วนใหญ่ก็สิเป็นสินค้าที่ว่านำมาจากประเทศไทยเนาะ ว่าทุกคนบนอนดีซิมี่ปลากระปองทิวามาจากมาเลเซียเีกเนาะโอ้สามสิบสี่พันกรีบปลากระปองทิวามาจากมาเลเเนาะเนาะทุกคนทิวามีครบทุกคน เป็นสินค้าที่ว่าเปาเมนไส้บ่เคยเห็นกับลายอันเนาะมีหลายอย่างแต่บอกเป็นสินค้าที่ว่ามีหลากหลายกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปทุกคนอยู่ในนี้เนาะเพราะว่าที่เป็นเครื่องปรุงอาหารแบบยุโรปเกาหลีญี่ปุ่นเนาะก็ซิมีอยู่นี่ เดี๋ยวเราสิาพาทุกคนไปเบิ่งโซนนั้นเนาะ คนสำหรับโซนนี้ก็สิมีคขบเนาะเข่องขั่วตะละยมีอเคเื่องขั่ว,ว,รวหรือว่าเื่องอำนวยความสะดวกในเรื่อนขั่วหรือว่าเื่องใส่ต่างๆเนาะค่อนข้างว่าครบทุกคนอยู่ในนี้น โซนนี่ก็จะเป็นโซนขนมเนาะหรือว่าเบเกอรกี่ต่างๆนี่ก็จะเป็นอาหารทะเลเนาะทุกคนวัวไพรส มีอาหารหลากหลายอย่างเลยอาหารสดดาวาไพ่ยอย่างไดอยากมาสื่อเนาอ,อสิมีกุ้งหอยปูปลาอยู่นี่เนะาะปลาซาบะปลาแซลมอนบางี่ก็สเนนิเป็นเนยเป็นครีมเป็นแยมเนาะสิมีคขบยอย่างนี้ ารแบบฟาสต์ฟู้ดเนาะมีอยู่นี่ทุกคนเนื้อ,อที่ว่านำเขาจากบางประเทศทุกที่ว่ามีทุกอย่างทุกคนอยู่นี่เป็นเนื้อ,อที่ว่ามาจากเกาหลีญี่ปุ่นเนาะโรบเลย โอ้โหมีไข่ทุกคนมีไข่แบบไข่ไก่ลาดเนาะไข่ไก่ลาดที่เราเป็นแฟกใส่เฟืองไข่ไก่ลาดทุกคนเออจะต้เป็นเนื้อ นี้กาซีอยู่ในโซนซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคนเดียวบามันใส่สิาพาทุกคนไปยางลเลาะเบิงเลาะส้มขังนอกเนาะว่าสิมียังแน่ขังนอกเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิง์กำกันทุกคนว่าตัวนี้หานเหลาทุกคนตัวนี้หาน เดี๋ยวเ้าออกไปส้มข้างนอกเนาะอันนี้บัตเตอร์ของคุณหมอค่ะบราเมนใส่กับได้่าหนามกว่าเดียวทุกคนได้เซเป้เนาะออกไปกินยางหลอ <c ười> ๋ยวเ้ามาเ็กบิน ตอนนี้เฮาก็ออกมาด้านนอกเนาะสิพาทุกคนยางหล่อเบิงบ์หล่อสมขางนอกเนาะเบิงว่ามียังในล้วก็หูหางของศูนย์การข้าแห่งนี้ทุกคนนี่ก็เป็นเทืยที่สองเนาะที่ว่าเฮาพาทุกคนมาเบิงมาสมแต่ว่าคลิปก่อนกับซิด,ดนีเติบแลวทุกคนเกือบสองปีเลยเนาะที่ว่าเฮาพาทุกคนมาสมแห่งนี้สถานที่แห่งนี้นี่เนาะสำหรับอยู่ในศูนย์การข้าแห่งนี้ก็ซิมี ตู้ ATM ของหลายธนาคารเลยอินโดไชน่าพงสวรรค์ก,การการค้าต่างประเทศเนาะซิเชโรเอาทุกคนมีหานหลักหลายอย่างเนาะอยู่ในนี่ตัวนี้ก็ชิบเป็นหานอุปกรณ์เครื่อง สีก๊อฟทุกคนโซนเบลงนีแก็สิ่ไปของนาำเนาะนี่ก็สิเป็นหาดแว่นโซนดานลุมเนะาะฮะนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นหานกาเฟทุกคนบอนนี้ก็จะเป็นลานบอนให้นั่งเนาะเดี๋ยวเฮาชินั่งกินน้ำแป๊บหนึ่งให้ทุกคนชมวิวในบอนนี้เนาะ ทุกคนด้านนี้ก็สิเป็นหานกาแฟเนาะปากซองคาเฟ่ทุกคนหันโอ้หันกาแฟปากซองเลยทุกคนแล้เป็นหานกาแฟเลาวเนาะแบรนด์ลาวกาแฟปากซองหานคัมภูวงก็มีเครื่องที่ว่าเป็นแบรนด์ดังเนาะริบบอน มีห่านหงอรุณขนทรงด่วนอยู่นี่แต่ายางเลาะเบิ่งโซนอื่นอีเนาะ ส่วนหนึ่งทุกคนด้านนันส่วนกันยังมีการก่อสร้างเนาะกษิมีเสียงวุ่นเสียงแซวเล่น้อยหนึ่งชื่อว่ามีลูกขาที่ว่ามาใส่บริการร้ายเนาะวันเสาร์วันศิก์เดี๋ยวห้อขึ้นมาเบิ่งสันช้องทุกคนทางนันกษิมีห่านกาแฟทุกคนนาคเข้าวเส็นป่ายทา้งน้าเนาะตอนเทาเขามามันมิมีป่ายที่ว่าเข้าเจ้าจะมาเปิด อีกห่านหนึ่งนอกคาเฟ่กบซิมีสาขาของสตาร์บัคทุกคนที่ว่าจะมาเปิดสาขาอยู่ที่วิวหมอนี่เนาะนี่เป็นสันสองทุกคนด้านนั้นกะสีเป็นห่านเลียนไปเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งโซนเบืองนี่ก่อนทุกคน ฟ้าวแสบเนาะเฟอร์แสบทุกคนนี่เป็นหานเฟอร์เนาะหานเฟอร์แล้วก็มีสนจุม่มเรือมีมอหอนเนาะข้างในเป็นหานสนจุ่มมอหอนแล้วก็เฟอร์แสบแนมเนือ้อยู่หานทางด้านในเนาะ ด้านนี้ก็สิเป็นห้องหนาบเนาะทางไปห้องนาบก็สิมีลูกค้าที่ว่ามาหนีร้ายเนาะมอนหลดเต็มเลยทุกคนอยู่ด้านลุมเดี๋ยวฮอง์ิฟ้าทุกคน,นยางเลาอไปโซนเบื้องเนาะทุกคนเ,น,นเดี๋ยวยางเลาะไปโซนเบื้อง ตัวการออกแบบดีไซน์ของเพงอ่นนิถือ่าสวยงามเนาะแต่ว่าแตกต่างนะจากทางเรือจูนการขาทั่วไปอยู่ในเล่านี้นะทุกคนสไตล์แบบโมเดิร์นแบบสไตล์ลอฟเนาะเบิ่งแล้วสบายหูสบายตาเ <c oughs> บิ่งหางของเฟอนเนาะ คือมีความสวยงามแบบเรียบรู้ทุกคนผูกภาพพนังเนเห็นสวยงามขนาดโอสูกะเป็นบุกว่าเป็นหารเป็นหารอาหารทุกคนโอสุกะ วันนี้ก็จะเป็นหารเสริมสวยทุกคนเสริมสวยวิวทุกคนด่านลุมเนาะมื่อนี้ก็เป็นมือวันเสาร์ทุกคนวัน, 4, นที่18เนาะอว่ารถตุกข้าเพิ่นมาจอดก็ถือว่า ต่รวมก็เต็มเลยทุกคนร้ายเนะาะคือว่าได้ครับกามนียมซื้อกกรขาแห่งนี้กันคือว่าเพิ่นมาเปิดนี่ทาเทอโบพิสนี่เกือบจะหอดิ0ปีแล้วเนาะมันเจ็ดประมาณเจ็ดห้าแปดปีนี่แหละทุกคนทื่ว่าเพิ่นเปิดมา เนาะทุกคนสำหรับเบื้องนี้ก็หางห่านกันยังบ่ทันเต็มเนาะยังมีว่างๆอยู่ทุกคนถือว่าก่อนโควิดนี่ถือว่าคือคืนเนาะอยู่นี่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังหางห่านกำลังกลับมาเปิดเนาะกำลังกลับมาเปิดได้ร้ายห่างก็กำลังเขามาทำการไล่ดึง สันสามเนาะมีสามสันทุกคนบอลน,นี่ห้าชห็นดันทึ่งคนระับสันสามสันสามนาจะเป็นออฟฟิศของบอลเฮดเวียกการจัดการของห,ห,งอห้างแห่งนี้เนาะสำหรับศูนย์การค้าแห่งนี้กะกำลังสิมีสาขาของกาแฟสตาร์บัคเนาะทุกคนที่ว่าจะมาเปิดเนาะ ที่จะมาเปิดสาขา และสำหรับคลิปนี้ก็สีมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการพามาหล่อเบิ่งหลอสมศูนย์การค้าวิวมอเนาะทุกคนและสำหรับคลิปนี้บอมเพนไซก็ต้องคอกล่าวคำว่า,วาขอบใจกับเรสบายดีเนาะทุกคนที่ว่าเขามาหับสมหับฟังคลิปของเฮาไย hey,